Audio Jungle. สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านจากช่องของ PKB กันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาแกะกล่องเป็นแบบขาตั้งโทรศัพท์นะทุกคนขาตั้งกล้องนี่แหละเราไหม โอ๊ยแสงจ้าซะเหลือเกินเอาไปดิ นี่ทุกคน32 บาทคือโคตรถูกโคตรจะโคตรจะโคตรจะโคตรถูกอ่ะเพราะว่าเราได้ส่วนลดนะทุกคนทุกคนเราได้ส่วนลดจากเท่าไหร่นะ คือความจริงอ่ะมันต้องเพิ่มส่วนลดไปแบบประมาณ100 กว่าแต่ตอนนี้32 บาท โคตรจะถูกอ่ะนะทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนเลยว่ามันจะเป็นยังไง ขาตั้งกล้อง ซึ่งเรามีอยู่แล้วแหละแต่ว่าเฮ้ยมันถูกดีเราก็เลยแบบลอง มาดูซึ่งตอนนี้มันจากไทยเลยนะทุกคน ใช่มันมาจากไทยด้วย นี่แกะเรียบร้อย เอาตัวนี้ออก เห็นหนึ่งจุดเลยนะคือแบบตัวนี้มันปิดไม่สนิท ปั๊บ เราสั่งเป็นสีดำมานะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนี่ปุ๊บนี่ เนี่ยทุกคน420 กรัม อันนี้ขนาดตัวขามันอันนี้ก็ความสูง อะไรต่างๆก็บอกรายละเอียดดี นี่นะรูปร่างของมันประมาณเปิดตรงที่มันแบบ อันนั้นต้องอย่างนี้แหละ เฮ้ยมีถุงไม้ด้วยนะไม่แย่นะ เดี๋ยวนะขอปิดหน้าจอนี้ก่อน โอเคมา ปุ๊บนี่ทุกคน มีอะไรแถมไหมไม่มี ในกล่องหมดแล้วนะในกล่องหมดแล้ว มีถุงไม้ด้วยนะไม่แย่นะแต่ว่าถุงไม่มีแบบที่รูด <laughs> อย่างแรกนะคนก็จะเป็นแบบ ที่ยึดมือถือที่ใส่มือถือเนี่ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบแบบนี้คือมันแน่นอะ ดีที่เรามีของเราอยู่ ใช่ทุกคน แล้วก็มาที่พระเอกของเราก็จะเป็นขาตั้งโอ้สีดำสวยมากเลย คนสีดำคือมันสีดำสวยมันไม่แย่ทุกคน พลาสติกอะพลาสติกหรือว่าอะไรไง อ๋อขึ้นมายังไงอ๋อขึ้นมาอย่างนี้ นี่ตอนนี้ขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บก่อน นี่ตอนนี้ก็กางออกอย่างนี้ได้นะทุกคน นี่กางมาปุ๊บอย่างนี้ ใช่ปะ นี่แข็งแรงนะก็แข็งแรงอยู่นิดหน่อยอ่ะ อันนี้ก็เป็นที่แบบวัดระดับนะทุกคน แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ เอาตัวนี้อ๋อได้3ขาโอ้ยนี่ไง ได้เล็กมากเลยตอนนี้ มันขามันจะหักอะตอนที่มันเป็นอันเล็กๆอะ ก็พอได้นะทุกคนก็ถือว่า very good ดี ตอนนี้เดี๋ยวเราหมุนไปนี่ตัวนี้บนตัวนี้แล้วก็หมุนตัวนี้ มันเป็นไม่ค่อย มันเท่าไหร่อะ เดี๋ยวขอเก็บตัวนี้ก่อนวุ่นวายมาก หมุนตัวนี้เข้าไป อ๋อเราต้องหมุนตัวนี้ด้วยลืม ก็ว่าอยู่อะไรวะทำไมมันไม่เข้า ต้องเอาตัวนี้โอ๊ย เดี๋ยวนะ ยุ่งยากมากเลย เออนี่ไง ปึ๊บนี่ไงได้เรียบร้อยก็ประมาณนี้นี่ก็จะเป็นแบบที่โยกแบบนี้นะทุกคนก็รู้สึกว่าเออก็ดีนะ ก็แค่นี้แหละมารีวิวให้ทุกคนดู ไม่มีมือถือมาแบบทดสอบตรงนี้มันนะเออก็ไม่เป็นไรก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะมาแกะกล่องแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราเอาร้านให้ดูเผื่อทุกคนอยากได้ตาม นะทุกคนแป๊บนึง นี่นะทุกคน นี่ร้านชื่อร้านของมัน32 บาทโคตรถูกอะทุกคนถูกมากคือเราสั่งไปเรามีส่วนลดนะนั่นแหละก็ไปละทุกคนเจอกันคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย